เจ็ดชิปเจ็ดชิปพันกี่บา <17, S 2> ทุกคนสบ,บายดีสบ,บายดีตอนเสาทุกคนตอนนี้เวลาฮามุ่งเสาร์นะทุกคนเนาะมีข้าวเกียมพักใส่ทงหนาะเรียบร้อยนะเกียมออกไปตลาดโอ้ยดูยิ่งยังดูอากาศตอนนี้นะห,าหานาวหนาวทุกคน

ดูจักสีมาต้นนี้มาจังเลยป้าจะไปคูมือนหรอะสังเก

ินตะปุแก่แล <c oughs> ้วสกุลายเบือตาจ่าสกุลนั <c oughs> ดแล้วิสดงเมื่อไหนวันเนี่ย <c oughs> ที่เราุกคนตอนนี้หากาม,มาแต่ตลาดป็นชีเหยียห่อเลยเนาะุกุะคือทนเขามาเบือน้ำกันเราว่าวเขาเงินขายผักเขาไห้เทไรนี่เนาะุกคนเงิน,ท,นที่เขาขายผัมกมาเมื้อนี้เนาะได้อยู่รวมทั้งเบะทสกุน,กนได้อยู่เจ็ดสิบ เกียรติชพันกี่นะทุกคนพักเป็นตะไลนาะขายอะไรเงี้เกียรติชิพพันกี่นาะทุกคนเนาะนี่เนาะเพราะว่าพักมันกะราคาะถึงนาะทุกคนเนาะงสว่างนี่เนาะกะโอเคเนาะทุกคนมีแต่สำเนียงน้ะงผากรกดไลค์กดแชร์ก,กดติดตามเลยเลยบาย